แม่ผัวสบประมาทลูกสะใภ้ว่าเป็นแค่ผู้หญิงเกาะสามีกินแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าคนที่เธอดูถูกจะเป็นถึงประธานบริษัทที่ลูกชายเธอทำงานอยู่ วินาทีที่เอกสารฉบับหนึ่งถูกวางลงบนโต๊ะความลับที่ถูกซ่อนไว้ก็ถูกเปิดเผยและทุกคำพูดที่เคยดูถูกกำลังย้อนกลับมาตีหน้าเธออย่างเจ็บแสบ เรื่องราวเข้มข้นที่จะทำให้คุณสะเทือนใจและไม่อาจละสายตาได้จนถึงวินาทีสุดท้าย ในห้องอาหารหรูบนยอดตึกสูง เสียงช้อนกระทบจานดังเบา หาหะ บรรยากาศดูเงียบงันจนน่าอึดอัด กลิ่นหอมของไวน์แดงผสมกับเนื้อย่างที่เพิ่งสุกใหม่ แต่ไม่มีใครสนใจอาหารตรงหน้า แม่ผัวจ้องมองลูกสะใภ้ด้วยสายตาเย็นชา เธอหยิบผ้าเช็ดปากขึ้นมาเช็ดอย่างเชื่องช้า แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเสียดแทง เธอนี่โชคดีนะที่ได้สามีดีๆแบบลูกชายฉัน ลูกสะใภ้ยิ้มบางๆโดยไม่พูดอะไร แม่ผัวยังพูดต่อ ฉันก็ว่าอยู่ทำไมลูกชายฉันถึงเหนื่อยทุกวัน คงเพราะต้องหาเลี้ยงคนที่เอาแต่ใช้เงิน ลูกสะใภ้นิ่งยกแก้วไวน์ขึ้นจิบ กลิ่นไวน์หอมซ่านไปทั่วจมูก แสงไฟสีทองสะท้อนผ่านขอบแก้ว เธอวางแก้วไว้อย่างมั่นคง สายตาเริ่มเปลี่ยนไป แม่ผัวปลายตามองอย่างไม่พอใจ ผู้หญิงแบบเธอฉันไม่เคยไว้ใจ ไม่มีงานทำไม่มีอนาคตมีแต่หน้าตาเท่านั้น ลูกชายที่นั่งข้างๆพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ถูกแม่ขัดขึ้นก่อน เงียบไปเถอะลูกแม่กำลังสอนคนไม่มีมารยาทอยู่ ห้องทั้งห้องเงียบลงจนได้ยินเสียงลมหายใจ ลูกสะใภ้ค่อยๆเอื้อมมือหยิบซองเอกสารจากกระเป๋า เธอวางลงเบื้องหน้าอย่างนุ่มนวล แม่ผัวเลิกคิ้วด้วยความสงสัย อะไรอีกล่ะนี่เธอจะเอาบัตรเครดิตเพิ่มเหรอ ลูกสะใภ้ไม่ตอบเธอเพียงยิ้มเล็กน้อย ลองเปิดดูสิคะ แม่ผัวดึงเอกสารออกมาอย่างรวดเร็ว ดวงตาเริ่มอ่านไปทีละบรรทัด ความสงสัยกลายเป็นความงุนงง จากนั้นเป็นความตกใจอย่างรุนแรง เอกสารแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูง ตราประทับของบริษัทที่ลูกชายเธอทำงาน ชื่อของลูกสะใภ้ปรากฏชัดเจนบนหัวกระดาษ ตำแหน่ง ประธานกรรมการบริหาร แม่ผัวเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง มือที่ถือเอกสารสั่นเล็กน้อย เสียงไวน์ในแก้วคล้ายหยุดนิ่ง ลูกสะใภ้ยังคงนั่งนิ่งสีหน้าเรียบเฉย ฉันเป็นเจ้านายของลูกชายคุณค่ะ และยังเป็นผู้หญิงที่คุณดูถูกอยู่เมื่อครู่นี้ แม่ผัวนิ่งค้างปากอ้าพงาบเหมือนจะพูดแต่ไร้เสียง ทุกเสียงในห้องดูเงียบลงราวกับถูกสูบหายไป แสงไฟที่เคยอบอุ่นบัดนี้ดูเย็นชาอย่างน่าประหลาด ลูกชายมองหน้าแม่ของเขาแล้วหันไปมองภรรยา คำพูดที่ติดอยู่ในลำคอของแม่ผัวไม่อาจเปล่งออกมาได้ เพียงแค่สายตาเต็มไปด้วยความตระหนกและอับอาย กลิ่นไวน์ที่หอมละมุนบัดนี้กลับขมในลำคอ ทุกสิ่งรอบตัวดูช้าลง ความเงียบงันปกคลุมห้องอาหารอีกครั้ง เสียงเครื่องปรับอากาศกลายเป็นสิ่งเดียวที่ได้ยิน ลูกสะใภ้ยังคงยิ้มเล็กน้อยแต่แววตาแข็งกร้าว แม่ผัววางเอกสารลงอย่างช้า หาหะ มือของเธอสั่นจนหยิบแก้วไม่มั่นคง แก้วไวน์เกือบหลุดมือแต่เธอคว้าไว้ทัน เสียงหัวใจของเธอดังในอก แรงและสั่นไหว ทุกคำพูดของเธอในอดีต ย้อนกลับมาตีหน้าเธออย่างแรง แม่ผัวหลุบตาลงต่ำไม่กล้ามองสบตาลูกสะใภ้อีก เธอรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าด้วยความจริง ความร้อนเผาขึ้นมาที่ใบหน้าราวกับไฟเผา เหงื่อซึมออกจากฝ่ามือแม้อากาศจะเย็น ลูกสะใภ้ลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างสง่างาม เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังชัดในความเงียบ เธอก้าวเดินช้าๆมาหยุดที่ข้างแม่ผัว โน้มตัวลงเล็กน้อยกระซิบเสียงเบา ต่อไปนี้เวลาคุณพูดถึงฉันกรุณาให้เกียรติฉันด้วยค่ะ น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่ทรงพลัง แม่ผัวกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เธอรู้แล้วว่าตัวเองประเมินผู้หญิงตรงหน้าผิดไป ลูกสะใภ้หันหลังเดินออกไปโดยไม่หันกลับมา สายตาทุกคู่ในห้องอาหารจับจ้องไปที่เธอ แม้ไม่มีใครพูดอะไรแต่สีหน้าของพวกเขาก็ชัดเจน แม่ผัวนั่งนิ่งเหมือนถูกแช่แข็งไว้กับเก้าอี้ เสียงเก้าอี้ขยับเมื่อเธอพยายามจะลุก แต่ขาเหมือนไม่มีแรง ลูกชายวางมือบนไหล่เธอเบา หาหะ เขาพูดเพียงประโยคเดียว แม่นี่แหละผู้หญิงที่ผมรักและเคารพ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักๆทุบลงบนหัวใจของเธอ ภาพวันก่อนๆที่เธอเคยพูดจาเหน็บแนมลูกสะใภ้ย้อนกลับมาในหัวทีละฉากทีละคำ แต่ตอนนี้เธอไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้อีกแล้ว แม่ผัวนั่งตัวแข็งราวกับถูกตรึงด้วยบาปของคำพูดตัวเอง สายตาเริ่มพร่ามัวน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ในใจเต็มไปด้วยคำถามซ้ำ หาหะ ทำไมฉันไม่เคยรู้ ทำไมฉันถึงตัดสินเธอแค่ภายนอก เธอเคยคิดว่าตัวเองฉลาดมองคนขาด แต่ความจริงตรงหน้ากลับตบหน้าเธออย่างจัง ลูกสะใภ้เดินออกจากห้องอาหาร ประตูกระจกเลื่อนปิดลงช้า หาหะ เสียงล็อกเบาๆดังขึ้นเหมือนเสียงปิดฉากของความหลงตัวเอง แม่ผัวมองประตูนั้นนิ่ง รู้ตัวดีว่าโอกาสที่จะฟื้นฟูความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ง่ายอีกต่อไป เธอหันไปมองลูกชาย ชายหนุ่มที่ดูผิดหวังในสายตา เธอพยายามจะพูดบางอย่าง แต่ไม่มีคำไหนออกจากปากได้ ในหัวมีเพียงเสียงของตัวเองเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ไม่มีงานทำไม่มีอนาคต คำพูดนั้นกลายเป็นมีดที่หันกลับมาทิ่มใจตัวเอง แม่ผัวยกมือขึ้นกุมหน้า รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่ได้มาจากใคร แต่มาจากความอคติในใจของตัวเธอเอง แสงไฟในห้องที่เคยสว่างกลับดูหม่นลงอย่างน่าประหลาด เธอนั่งอยู่ในความเงียบเพียงลำพัง ข้างกายมีเพียงซองเอกสารที่กลายเป็นกระจกสะท้อนความผิดพลาด ข้างหนึ่งเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นช้าและหนัก ในความเงียบนั้น เธอเพิ่งรู้ว่า สิ่งที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่การถูกหักหน้า แต่คือการรู้ตัวว่า ตัวเองไม่เคยเห็นคุณค่าของคนที่ควรให้เกียรติมากที่สุดเลยแม้แต่นิดเดียว แม่ผัวยังคงนั่งนิ่ง แววตาเต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจ ความเงียบในห้องอาหารยิ่งขับให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวทวีคูณ เธอมองเอกสารในมืออีกครั้ง ชื่อของลูกสะใภ้สะกดสายตาไว้แน่น เธอคิดถึงวันแรกที่เจอกัน วันที่เธอเมินเฉยไม่แม้แต่จะยิ้มให้ คำพูดถากถางคำประชดประชัน ทั้งหมดผุดขึ้นมาในหัวเหมือนฝันร้ายที่ตื่นไม่ได้ ลูกชายลุกขึ้นจากเก้าอี้ เก็บซองเอกสารใส่กระเป๋าเสื้อสูทอย่างเงียบ หาหะ แล้วเดินตามภรรยาออกไป โดยไม่หันกลับมามอง แม่ผัวมองตามลูกชายอย่างว่างเปล่า มือที่เคยมั่นใจในอำนาจของตนสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีคำขอโทษไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงความจริงที่ประจานอยู่ตรงหน้า เธอพยายามสูดลมหายใจเข้าลึก หาหะ แต่มันติดขัดกลางอก ราวกับความรู้สึกผิดนั้นใหญ่เกินจะกลืน เสียงหัวเราะเบาๆจากโต๊ะข้างๆดังขึ้น ทำให้เธอรู้ว่าคนอื่นในห้องเริ่มสังเกต พนักงานในร้านมองมาอย่างสุภาพแต่รับรู้ ในวินาทีนั้นเธอรู้สึกเปลือยเปล่า เหมือนไม่มีอะไรปกป้องศักดิ์ศรีที่เธอเคยภูมิใจ ไม่ใช่เพราะลูกสะใภ้เปิดโปง แต่เพราะเธอทำลายตัวเองด้วยปากและใจที่อคติ เธอหยิบกระเป๋าขึ้นมาลุกจากโต๊ะช้า หาหะ เก้าอี้ส่งเสียงเสียดหูขณะที่เธอดันมันเข้าไป ก้าวเดินของเธอไม่มั่นคงเหมือนก่อน เธอเดินผ่านโต๊ะที่มีสายตาหลายคู่จับจ้อง ทุกย่างก้าวหนักหน่วง เหมือนแต่ละก้าวคือการยอมรับผิดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไป แม่ผัวเดินออกจากห้องอาหาร ประตูกระจกเปิดออกพร้อมกับลมเย็นจากภายนอก อากาศด้านนอกเย็นสบายแต่กลับไม่อาจดับความร้อนรุ่มในอกเธอได้ เธอก้าวออกไปช้า หาหะ เสียงส้นเท้ากระทบพื้นหินดังชัดในความเงียบ ใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่เคยเชื่อ กำลังพังทลายลงต่อหน้า เธอหยุดยืนริมทางเดินหน้าตึก แสงไฟจากถนนทอดเงายาวใต้เท้า เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ไร้ดาว ในใจเธอว่างเปล่าไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่อย่างไร โทรศัพท์มือถือในกระเป๋าสั่นเบา หาหะ เธอหยิบมันขึ้นมาหน้าจอแสดงชื่อของลูกชาย มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะกดรับสาย แม่ครับ เสียงของลูกชายดังมาจากปลายสาย อบอุ่นแต่แฝงด้วยระยะห่าง แม่ผัวหลับตาแน่นสูดหายใจเข้าลึก แม่ขอโทษ เธอพูดออกไปด้วยเสียงแผ่วเบา แม่ขอโทษที่ไม่เคยมองเธออย่างที่ควรจะมอง ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนเสียงตอบกลับจะดังขึ้น มันอาจสายไปนิดแต่ยังไม่สายเกินไปครับ น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเธอโดยไม่รู้ตัว เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามไม่ให้เสียงสั่น แม่อยากเริ่มต้นใหม่แม่อยากรู้จักเธอจริงๆเงียบอีกครั้งแต่ไม่ใช่ความเงียบอึดอัด มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยโอกาส ปลายสายตอบเพียงเบา หาหะ ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ต้องพิสูจน์ให้เธอเห็น คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ ไม่ใช่เพราะมันรุนแรง แต่เพราะมันคือความจริงที่สุดที่เธอควรได้ยินตั้งแต่แรก แม่ผัวยืนนิ่งกับที่ เสียงในสายยังคงเงียบ เธอแนบโทรศัพท์ไว้ข้างหูแน่น นิ่งงันอยู่ท่ามกลางเสียงรถผ่านไปมา แสงไฟจากรถสาดผ่านใบหน้า น้ำตาบนแก้มสะท้อนแสงนั้นเป็นประกาย เธอรู้ว่าคำขอโทษไม่เพียงพอ เธอรู้ว่าความเชื่อมั่นที่เสียไป ไม่สามารถทวงคืนได้เพียงชั่วข้ามคืน แต่เสียงสุดท้ายนั้น แม่ก็ต้องพิสูจน์ให้เธอเห็น เป็นเหมือนแสงริบหรี่ในความมืด เธอกำโทรศัพท์ไว้แน่น หายใจเข้าอีกครั้งอย่างมีสติ สายลมเย็นพัดผ่านเส้นผมของเธอ ราวกับปลอบโยน เธอเงยหน้าขึ้นมองตึกสูงตรงหน้า ตึกที่ลูกสะใภ้เป็นเจ้าของ ผู้หญิงที่เธอเคยดูแคลน กลับเป็นคนที่แข็งแกร่งอดทนและทรงพลัง ความคิดที่เคยเต็มไปด้วยอคติ เริ่มถูกแทนที่ด้วยความเคารพอย่างแท้จริง เธอก้าวเดินอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้เดินด้วยความมั่นใจจอมปลอม แต่ด้วยความตั้งใจจริง ทุกย่างก้าวเป็นคำสัญญาที่เธอให้กับตัวเอง ว่าเธอจะเปลี่ยน เธอจะฟัง และเธอจะไม่ปล่อยให้ความภาคภูมิใจ บดบังความดีของใครอีกต่อไป เธอเดินตรงไปยังลานจอดรถ เสียงส้นเท้ากระทบพื้นคอนกรีตยังคงสม่ำเสมอ แต่ในใจของเธอเริ่มเต้นเป็นจังหวะที่แตกต่าง จังหวะของความหวัง ประตูรถถูกเปิดออกช้า หาหะ เธอนั่งลงบนเบาะหนังเย็นเยียบ มือวางบนพวงมาลัยอย่างนิ่งสงบ ราวกับกำลังคิดทบทวนทุกคำพูดทุกการกระทำในอดีต ใบหน้าของลูกสะใภ้ผุดขึ้นมาในใจ ไม่ใช่ใบหน้าที่เธอเคยมองอย่างไม่พอใจ แต่เป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีศักดิ์ศรีมีความสามารถและมีหัวใจ แม่ผัวยิ้มจาง หาหะ ยิ้มที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความละอายความเสียใจและความตั้งใจแน่วแน่ เธอเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง นิ้วแตะหน้าจออย่างลังเล แต่แล้วเธอก็พิมพ์ข้อความสั้น หาหะ ขอบคุณที่อดทนกับแม่ถึงแม่จะไม่สมควรได้รับแต่แม่อยากเริ่มใหม่ เธอกดส่ง มองหน้าจอที่แสดงว่าข้อความถูกอ่าน แต่ไม่มีการตอบกลับ เธอไม่รู้ว่าจะได้รับคำตอบหรือไม่ แต่เธอก็ยังนั่งรออยู่ตรงนั้น เพราะบางครั้ง การรอคำให้อภัยสำคัญยิ่งกว่าคำขอโทษเองเสียอีก เธอนั่งอยู่ในรถ เสียงของโลกภายนอกค่อยๆ เลือนหาย มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังชัดขึ้นเรื่อย หาหะ จังหวะที่ไม่รีบเร่งแต่มั่นคง หน้าจอโทรศัพท์ยังคงเงียบ ไม่มีข้อความตอบกลับ แต่เธอไม่รีบร้อน แสงไฟถนนเริ่มสลัว ผู้คนบางตาลงท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท เธอหลับตาลงพักหนึ่ง ปล่อยให้ความรู้สึกถาโถมเข้าใส่ ภาพทุกภาพในอดีตยังฉายชัดในหัว ตั้งแต่วันที่ลูกพาผู้หญิงคนนั้นเข้าบ้าน วันที่เธอแกล้งไม่ยอมทานข้าว วันที่เธอประชดใส่หน้าคนที่เพียงแค่อยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ทุกคำพูดที่เคยพูดออกไปเหมือนหนามทิ่มแทงกลับมาที่ใจของเธอเอง เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง สายตาจับจ้องไปยังท้องฟ้า ไร้ดาว แต่ลึกลงไปในใจเธอ มันเริ่มมีแสงบางอย่างส่องขึ้นมา ไม่ใช่แสงจากภายนอก แต่เป็นแสงของการสำนึก เธอกำโทรศัพท์อีกครั้ง ก้มหน้าลงสูดลมหายใจเข้า นิ้วมือเริ่มพิมพ์อีกข้อความหนึ่ง ข้อความที่ไม่มีคำแก้ตัวไม่มีข้ออ้าง เพียงแค่ประโยคธรรมดา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจที่สุดในชีวิตเธอ แม่ขอโอกาสได้รู้จักเธอใหม่ได้ไหมลูก เธอกดส่งและหลับตาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเหนื่อย แต่เพราะเธอเริ่มรู้สึกโล่ง เบาสบาย เหมือนปล่อยบางอย่างที่แบกไว้ตลอดหลายปีให้หลุดจากใจไปในที่สุด ไม่กี่วินาทีหลังจากข้อความถูกส่งไป หน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้นอีกครั้ง สายตาเธอเหลือบมองอย่างลังเล หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างห้ามไม่อยู่ ปลายนิ้วแตะหน้าจอเบา หาหะ ข้อความตอบกลับปรากฏขึ้นช้า หาหะ ถ้าแม่พร้อมจะฟังโดยไม่ตัดสินฉันก็พร้อมจะเริ่มใหม่ค่ะ ประโยคเรียบง่ายแต่เหมือนคลื่นความอบอุ่นซัดเข้ามาในอก เธอหลับตาอีกครั้งคราวนี้น้ำตาไหลเงียบ หาหะ ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะโล่งใจ แม่ผัวยิ้มบาง หาหะ เป็นรอยยิ้มที่แท้จริงครั้งแรกในรอบหลายปี รอยยิ้มของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยคิดว่าตัวเองอยู่เหนือใคร แต่วันนี้กลับได้เรียนรู้ ว่าความอ่อนโยนและความอดทน มีพลังมากกว่าความเย่อหยิ่งใด หาหะ เธอวางโทรศัพท์ลงข้างตัว มองออกไปยังถนนเบื้องหน้า แสงไฟสว่างขึ้นทีละดวงราวกับนำทาง เธอสตาร์ทรถด้วยมือที่นิ่งและมั่นคง พร้อมจะขับไปข้างหน้า พร้อมจะพบลูกสะใภ้ในฐานะใหม่ ไม่ใช่ คนนอกที่ต้องจับผิด แต่เป็นคนในครอบครัวที่ควรยื่นมือเข้าไปกอด ครั้งนี้เธอจะไม่ปล่อยให้คำว่า ศักดิ์ศรี มาขวางคำว่า รักได้อีกต่อไป รถเคลื่อนตัวช้าๆออกจากลานจอด เสียงเครื่องยนต์เบาและมั่นคง แม่ผัวขับผ่านถนนที่เคยดูวุ่นวาย แต่คืนนี้ทุกอย่างกลับสงบกว่าที่เคย ไฟจราจรส่องกระทบกระจกหน้ารถเป็นเงาสะท้อน เธอมองภาพตัวเองผ่านกระจกนั้น ผู้หญิงที่เธอเห็นในตอนนี้ ไม่ใช่คนเดิมที่ยึดติดกับอคติและความหยิ่งผยอง แต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กล้ายอมรับความผิด และกล้าเดินกลับไปหาคนที่ควรให้โอกาสตั้งแต่แรก ระหว่างทางกลับบ้าน ใจของเธอเต็มไปด้วยความคาดหวังอันเงียบงัน ไม่ใช่ความคาดหวังที่จะได้รับคำให้อภัยทันที แต่เป็นความหวังที่ได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง เมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่ถนนเล็กๆสายหนึ่ง แสงจากหน้าต่างบ้านของลูกชายส่องลอดออกมา อบอุ่นเหมือนแสงตะเกียงยามค่ำ เธอจอดรถหน้าบ้าน มือนิ่งอยู่บนพวงมาลัย สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แสงไฟหน้าบ้านเปิดขึ้นอัตโนมัติ เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า บ้านหลังนี้ ยังเปิดรับเธออยู่เสมอ เธอเปิดประตูรถ เสียงส้นเท้ากระทบพื้นถนนดังขึ้นเบา หาหะ ทุกย่างก้าวพาเธอเข้าใกล้ประตูบ้าน ใกล้ลูกชาย ใกล้ลูกสะใภ้ และใกล้ความเป็นครอบครัว มากกว่าที่เธอเคยรู้สึกมาตลอดชีวิต เธอก้าวขึ้นบันไดหน้าบ้านทีละขั้น เสียงลมพัดเบาๆแทรกผ่านหมู่ไม้ กลิ่นดอกโมกขาวโชยเข้ามากระทบจมูก ให้ความรู้สึกสงบและสะอาด มือของเธอยื่นไปกดกริ่งหน้าประตู ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังเผชิญบททดสอบสำคัญที่สุดในชีวิต เสียงกริ่งดังแผ่วเบา ภายในบ้านมีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ประตูถูกเปิดออกช้า หาหะ ลูกสะใภ้ยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดลำลองเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสง่างาม แววตาของเธอนิ่ง สุขุม ไม่ได้มีร่องรอยของความโกรธ แต่ก็ไม่ใช่การให้อภัยในทันที เธอยืนอยู่นิ่ง หาหะ ราวกับรอให้แม่ผัวเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน แม่ผัวเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ แววตาที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด แม่มาขออนุญาตเข้าบ้านลูกไม่ใช่ในฐานะแม่ผัว เธอเว้นช่วงก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ในฐานะคนที่อยากเป็นแม่ของเธอจริงๆลูกสะใภ้นิ่งไปชั่วขณะ สายตาเธอไม่ละจากใบหน้าอีกฝ่าย แม่ผัวยืนนิ่งไม่เร่งไม่ร้องขอ เธอพร้อมจะรอ แม้จะต้องยืนนานเท่าไรก็ตาม จนกระทั่งลูกสะใภ้ขยับตัวเล็กน้อย เธอเปิดประตูกว้างขึ้นอีกนิด เข้ามาค่ะแม่ เพียงประโยคนั้น แม่ผัวแทบน้ำตาไหล หัวใจเธออุ่นขึ้นอย่างประหลาด ประตูบ้านที่เคยเหมือนกำแพง ตอนนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของสายสัมพันธ์ใหม่ เธอก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาช้า หาหะ ในหัวใจไม่มีสิ่งใดเหลือ นอกจากความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะรักและเคารพลูกสะใภ้คนนี้ อย่างที่เธอควรจะทำมาตั้งแต่แรก ภายในบ้านอบอุ่นและเงียบสงบ แสงไฟสีส้มสลัวให้ความรู้สึกปลอดภัย กลิ่นหอมจางๆของอาหารเย็นยังลอยอยู่ในอากาศ แม่ผัวเดินตามลูกสะใภ้เข้าไปอย่างเงียบ หาหะ ทุกก้าวที่เดินล้วนเบากว่าเมื่อก่อน เธอไม่ได้มองบ้านหลังนี้เป็นสถานที่ของคนอื่นอีกต่อไป แต่เป็นบ้านของคนที่เธออยากเรียนรู้และอยากอยู่ร่วมด้วยจริง หาหะ ลูกชายเดินออกมาจากห้องนั่งเล่น เมื่อเห็นแม่กับภรรยายืนอยู่ด้วยกัน เขาหยุดมองทั้งแปลกใจและโล่งใจในเวลาเดียวกัน แม่ผัวมองลูกชายยิ้มจาง หาหะ แม่ไม่มาเพื่อตัดสินใครอีกแล้วลูก ลูกชายเดินเข้ามาใกล้กุมมือแม่ไว้แน่น แม่มาในฐานะครอบครัวครอบครัวของเธอสองคน ลูกสะใภ้เงียบแต่ในแววตามีประกายอ่อนโยน เธอเอ่ยขึ้นเบา หาหะ ถ้าไม่อยากรู้จักเราใหม่เราก็พร้อมให้แม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ค่ะ ทั้งสามคนยืนนิ่งในความเงียบ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แม่ผัวหันไปมองรอบบ้านอีกครั้ง บ้านหลังเดิมที่เธอเคยมองด้วยสายตาแปลกแยก บัดนี้กลับอบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด เธอรู้แล้วว่า ความรักในครอบครัวไม่ได้เริ่มจากสายเลือด แต่เริ่มจากหัวใจที่พร้อมจะยอมรับกันและกัน คืนนี้ไม่มีคำขอโทษใดอีกแล้ว มีเพียงการเริ่มต้นใหม่ ด้วยความจริงใจ และคำว่ารักที่ไม่ต้องเอ่ยออกมา เพราะทุกคนรับรู้ได้ชัดเจนแล้วจากแววตา เรื่องราวของความเข้าใจที่ใช้เวลาสร้าง ได้เดินมาถึงจุดที่งดงามที่สุดแล้ว และบ้านหลังนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเป็นบ้านจริง หาหะ ในความหมายที่สมบูรณ์ที่สุดของคำคำนี้